ให้ นะเข้ามาแล้วก็ถามกันได้เพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็วเซ มีคนมาถามผมว่าศึก
มีคนมาส่งให้ค่ะ
เอามาจัดของขวัญมาแล้วหนึ่งดอกกุหลาบดูดิเขาจะถามอะไร จัดมาเร็ว เจ้าทั้งหลาย แชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์จัดของขวัญมาคนละ 9,999 ชิ้น นะแล้วถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามบอกให้ถาม
คุณรักนะคะ หมาน้อย
เข้ามาเร็วเจ้าทั้งหลาย
เพิ่งส่งของขวัญค่ะ
นะ เอามานะ วันนี้เราก็เอาบารมีองค์ธนเศรษฐาปัจเจกพุทธเจ้ามานะมาวาง
คุณออนิชากลิ่นจำปานะคะ
เร็วเข้ามากันแล้วก็ตั้งคำถามจัดของขวัญมาแล้วก็ตั้งคำถามกันนะอย่างวันนี้ผมเจออะไรรู้ไหมเจอหมูลงอวยหลายตัวแล้ววันนี้เอามา
หนูนาคืนนี้จะมีโชคลาภไหมคะคืนนี้ และถ้าได้เยอะไหมคะคืนนี้ค่ะ
มันไม่บอกอ่ะ
ไพ่บอกว่าเป็น50-50 นะคะ
50-50ถ้าได้ก็ได้แค่นิดนิดหน่อยหน่อยมันได้แล้ว
มันบอก ดวงมันบอกว่า50-50ว่าไม่แน่นอนไพ่ใบนี้คือเอาความแน่นอนอะไรไม่ได้
อะไร
มันอาจจะคืออาจจะบอกว่ามาเป็น
นิดาจัดของขวัญมาก่อนครับขอเป็นไอ้นี่
โชคที่ไม่แน่นอนนะคะคุณหนูนา คุณนินาผู้หญิงที่พี่ก๊อฟถ่ายลงต่อใช่แฟนเขาไหมเขาบอกหนูว่าเป็นน้องจริงไหมคะ
งั้น จัดหัวใจส้มมาก่อนครับหนึ่งอันครับหรือหนึ่งดอกกุหลาบก่อนครับแล้วเดี๋ยวจะตอบให้กติกาของผมคือต้องมีของขวัญส่งก่อนนะครับนะโดยอัตโนมัติครับไม่งั้นถือสละสิทธิ์นะครับ
หนึ่งเหรียญพอนะคะน้อยมาก
หรือว่าเอาหัวใจส้มมานะหรือว่าไม่งั้นก็เอาไอ้นี่มาเอาปลาวาฬมา 9,999 ตนหมีอุ้มหัวใจ 9,999 ตนจัดมา เมื่อถามนะ
ใจส้มก็ได้
เร็ว เร็วเซ่อ้าวนะไม่งั้น
กุหลาบก็ได้
มาแล้วกุหลาบจัดมา
มาค่ะ
ข้าจะดูให้เจ้า ไพ่บอกว่ามันดี
เป็นแฟนกัน
ดีมีเมตตามหานิยม
เขา
ระวังเจ้าจะเป็นเหยื่อ
เป็นคู่เขาอะ
ระวังเจ้าจะเป็นเหยื่อไพ่ใบนี้บอกระวังเจ้าจะเป็นเหยื่อนะเข้าใจไหม
ไพ่ใบนี้เขาเป็นไพ่คู่รักอะค่ะ
นะ
เป็นผู้หญิงที่เขาถูกใจอะแล้วก็ถูกใจกันทั้งสองฝ่ายก็รักกันสองฝ่าย
ตอบ เร็ว
พูดได้ว่าเป็นคู่รักกันก็ได้ หรือว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาก็ได้แล้วแต่สถานะของเขาแต่เขารักกันแน่นอนอะ
เร็วเข้าเจ้าทั้งหลาย เร็วเจ้าทั้งหลายจงเข้ามาเร็วเข้าเพียงคนละ 9,999 ชิ้น จัดมาหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคำถามเร็ว
กดไลค์กดเข้าใจจนตลอดแต่กดแชร์กดของขวัญเป็นค่าครูและพิมพ์ชื่อและคำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อนะคะ